ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ี ผิวสวยด้วยวิพาดา
น้องครับ
อ้าวสวัสดีครับ
เอาน้ำมันเครื่อง พี ที แม็กนีตอนหนึ่งแกลลอนครับ
อ๋อได้เลยครับนี่เลยครับน้ำมันเครื่องครับผม
โอ้โหบริการดีรวดเร็วทันใจสมกับสโลแกน
ครับ
พี ที ปั๊มน้ำมันที่ขอเป็นที่หนึ่งในใจคุณ
พี่นี่รู้จริงนะครับเนี่ย
อ่า
ตอนนี้ พี ที มีบริการแบบใหม่ในกรณีที่น้ำมันหมดฉุกเฉินครับ
ทำยังไงครับ
ฉุกเฉินให้นึกถึง Max Service
โอ้
เมมเบอร์ไปเลย
เอาเมมเบอร์ให้
หนึ่งหกหนึ่งสี่แล้วกดสองครับผม
เอ้ยสุดยอดไปเลยหนึ่งหกหนึ่งสี่กดสองครับเอาเอาหน้าซีฟู้ดกับหน้าฮาวายเอียนนะฮะ
ไงน้ำพิซซ่าแล้ว
พี่ใส่ถุงให้พี่หน่อย
หนึ่งหกหนึ่งสี่กดสองนะ
เมมไว้แล้วครับโอ้
เริ่มอืม
ช่วยตอนฉุกเฉินได้เลย นี่ครับอ่ะเฮ้ยเก่งกาจ
ฮะ
โอ้โหเป็นอะไรวะหน้าบูดเป็นลิงเลย
เอ้ยก็วันก่อนนะสิพี่
วันก่อนเป็นไงวะ
วันก่อนไม่ใช่วันนี้ไง หยอกหยอกหยอก
นี่ไหลก็ได้ไหล
อ๋อก็หยอกไงเออวันก่อนไง
อ่าอ่า อ่าอ่า วันก่อนเป็นยังไงนะเล่าดีๆ
วันก่อนนะฉันไปวัด
ไปวัด
เออ
นี่เอาตลับเมตรไปวัดหรือเอาไม้บรรทัดไปวัด
เอาไม้บรรทัดไปวัด หยอกหยอกหยอก
โอเคโอเค นี่เอาดีไปวัดทำอะไร
โอ้ยพี่คนธรรมะธรรมโมอย่างผมอะไปวัดก็ต้องไปฟังเทศน์นะสิ
นี่ไปฟังเทศอย่าบอกนะไม่เจอพระเจอแต่มะเขือเทศ
อย่ามาขัดมุกกันสิหยอกหยอกหยอกโอ้ หยอกแรงจังเลย
เฮ้ยเบิ้ลไปเด้เมื่อกี้โดนไปสองทีแล้ว
นี่พอฉันฟังเทศอยู่ดีเท่านั้นแหละฉันก็เลยลุกขึ้นเต้นพอฉันลุกขึ้นเต้นปุ๊บฉันโดนด่าปั๊บเลย
เฮ้ย บ้าปะเนี่ย
เออ
นั่งฟังเทศอยู่ดีลุกขึ้นเต้นเต้นทำมะเขืออะไรวะ
เอ้าไม่เต้นได้ยังไงก็หลวงพ่อท่านบอกว่าอีกไม่นานสกาเลยนะ ฉันได้ยินว่าสกาฉันก็ลุกขึ้นเต้นเลย
โอ้โหลุกขึ้นมาเต้นเฮกสกาเลย
เออ
นี่ไอ้เก่งเอ้ย
อะไร
คำพระคำเจ้ามาล้อเล่นแบบนี้ไม่ได้ด้วย
เอ้า
ไหนก้มหัวเนี่ยหัวบางไปเยอะเลย
เอ้าเฮ้ยเป็นกากเป็นเพื่อนเหรอพี่
นรกกินกระบาลเลยเด้
ฮ่า
ไอ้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 
พี่
เป็นอะไรวะ
นรกดึงขา
เฮ้ย
พี่เก่ง
ฮะ
นรกดึงขาทำไงดีอะ
เอาทำยังไงทำเอ้ยมันต้องใช้ดอกไม้
ดอกไม้อะไร
ดอกไม้จันทร์
อ้าย
เอ้ยตายแน่แกเลยตายเอ้ย
เดี๋ยว เฮ้ยนี่แกสองคนนี้ไม่รู้จักบาปรู้จักบุญหรือไงวะ
ไม่รู้ว่าเป็นไงวะ
บาปก็จะตัวเป็นแบนไงบุญตัวกลมๆไง
เอ้ยไหนบาป
บาปเนี่ยแบบนี้เป็นไงแบนไหม
เออแบนแบน
เออแบนแบน
แล้วไหนบุญ
บุญ
กลมมาละเออว่ะเออกลมจริงๆด้วยบุญเออเออพี่พี่พี่
บาป บาป
ให้ฉันถามหน่อยสิระหว่างบาปกับบุญน่ะพี่กลัวอะไร
กลัวบาปดิ
เอ้าทำไมไม่กลัวบุญก็บาปมันมองไม่เห็นตัว
แล้วบุญน่ะ
บุญมันมองเห็นตัว
ยังไงวะ
ก็มันมาเป็นซองๆไง
เฮ้ย
นี่ไงพูดแล้วก็ช่วยบุญร่วมบุญผมหน่อย
บุญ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 หน่อยเฮ้ยบุญเยอะนะเราเนี่ย
เออ
โอ้โหเดี๋ยวพี่เบียนอิสลาม
เอามาจากอีสาน